สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรุจาภางานริบบิ้นนะคะ ก็มาพบกับเหรียญโปรยทานลายน่ารักน่ารักนะคะ จากกับจาเช่นเดิมค่ะ วิธีการสอนนะคะ ก็ ทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะ ทำง่ายมากนะคะ ลายนี้ค่ะ น่ารักมากค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรค่ะ แหนบ ไม้บรรทัด ตั้งเหรียญค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ วันนี้เราใช้ตาระฆังค่ะ เนื้อเขานี่จะเป็นลายนะคะ ลายกุหลาบ ความยาวนะคะอยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ใช้ทั้งหมด สี่ เส้นนะคะ ปลายทั้งสองด้านเราจะตัดออกมาเป็นปลายแหลมลักษณะนี้ค่ะ เพื่อง่ายต่อการสอดนะคะ ริบบิ้นเราใช้เบอร์สองนะคะเพื่อนๆ ก็ เราใช้ในอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในบ้านนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้ ลายไหนแบบไหนสีอะไรก็ได้ค่ะ พร้อมแล้วมาเริ่มเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองของเส้นที่หนึ่งไว้นะคะ จับตรงรอยพับเลยค่ะ จับตรงรอยพับ เส้นที่สามของเส้นที่สองไว้นะคะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่สี่เราสอดเข้าเป็นช่องด้านบนนะคะ ของเส้นที่หนึ่ง ช่องของเส้นที่สี่นี้นะคะ เราก็จะดึงเส้นที่สามขึ้นมาเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เรานำเหรียญมาวางเลยเลยค่ะ ล็อกเหรียญนะคะ โดยการพับเส้นสั้นนะคะ ที่อยู่ด้านบนค่ะ พับไล่ไปอย่างนี้ค่ะ ไล่ทวน ไล่ตามเข็มนาฬิกาไปเลยค่ะ จนถึงเส้นสุดท้ายนะคะ ซ้ายมือค่ะ เรานำสอดเข้าไปช่องด้านบนของฝ่ามือนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดบีบสักนิดนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ล็อกเหรียญอีกหนึ่งครั้งนะคะ ทำเส้นสั้นนะคะ เส้นสั้นสอดมานะคะ บนไปเหมือนเมื่อสักครู่เลยค่ะ แต่ครั้งนี้เราจะทำการสอดค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะทำกลีบนี้ค่ะ กลีบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มต้นที่เส้นนี้นะคะ ดึงไปด้านบนค่ะ แล้วโค้งกลับมานะคะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ จะสอดตรงนี้ค่ะ สอดเข้าด้านข้างของฐานตรงนี้นะคะ ริบบิ้นเขาก็จะโผล่ด้านล่างนี่ค่ะ อ่า แค่นี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ ทำเหมือนกับเส้นแรกค่ะ โค้งปลายริบบิ้นกลับมานะคะ สอดเข้าด้านข้างของฐาน เส้นที่สามค่ะ เส้นที่สี่ ครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ เราก็มาจัดกลีบดอกค่ะ จัดกลีบให้เสมอกันค่ะ โดยการดึงชายริบบิ้นนะคะ เสมอกันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ทำเกสรด้านในค่ะ กับกลีบนี้นะคะ เริ่มต้นที่เส้นที่อยู่ใกล้ตัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ขวามือและจับตรงนี้เลยค่ะ แล้วค่อยๆพันไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนโป้งซ้ายมือแล้วก็กดปลายเกสรลงไปค่ะ พันอยู่ประมาณสองรอบนะคะ เกสรตรงนี้ค่ะ กดตรงฐานตรงนี้นะคะ เบาๆค่ะ ครบสองรอบแล้วเราก็ปล่อยเส้นแรกขึ้นมาค่ะ โค้งไปด้านหลังนะคะ แล้วก็สอดเก็บตรงนี้ค่ะ ริบบิ้นจะโผล่ข้างล่างตรงนี้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ ทำเหมือนกับเส้นแรก สอดเข้าที่ใต้ฐานตรงนี้นะคะ ริบบิ้นก็จะโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ถ้าเราอยากให้ดอกเขาใหญ่ๆนะคะ ก็ทำฟูๆหน่อยนะคะ ไม่ต้องทำแน่นจนเกินไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ทำกลีบนี้นะคะ เริ่มต้นที่เส้นนี้ค่ะ โค้งไปด้านหลังนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็มาสอดใต้กลีบนี้ค่ะ ใช้ริบบิ้นสอดใต้กลีบนี้นะคะ แต่นิ้วชี้เรานะคะ จะประคองเส้นตรงนี้ไว้ก่อนค่ะ กลีบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เขาเขาตามมานะคะ ชายริบบิ้นก็จะโผล่ด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ เส้นต่อไปค่ะ โค้งกลับเข้ามานะคะ สอดชายริบบิ้นค่ะลงไปใต้ใต้กลีบนี้เลยค่ะ เส้นต่อไป จัดกลีบดอกนะคะให้ดูสวยงามค่ะสำหรับเรานะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะคะ ก็ จาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้จาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาค่ะในการทำผลงานครั้งต่อไปนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับทุกการติดตามรับชมค่ะ ชายริบบิ้นตรงนี้นะคะ ส่วนเกินตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะตัดค่ะ ออกมาเป็นทรงไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ให้ดูสวยงามนะคะ คลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ